สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิว นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น ไรวอชจีโอ นะครับ มาจากเรื่อง มาสค์ไรเดอร์ จีโอ นะครับ วันนี้จะมารีวิว ไรวอช นะครับ แต่ยังไม่มีเข็มขัดนะครับ แต่ยังไม่มีเข็มขัดก็ รีวิว ไรวอช ไปก่อนนะครับ นี่ ไรวอช ซื้อมา 5 อัน นะครับ นี่เลย ผมหยิบมาไป นี่เลยนะครับ ไรวอชจีโอ ซื้อมา 5 อัน รวมก็เป็น 6 อัน 6 อันนะครับ ผมมีอยู่อันหนึ่ง อยู่ในห้องเก็บของ อยู่ในห้องเก็บของเล่นนะครับ อยู่ในห้องเก็บของเล่นอันหนึ่งนะครับ เลยไม่ได้หยิบมานะครับ ไรวอชจีโอ ซื้อมา 5 อัน 150 บาท ตกละ 30 บาทนะ ตกละ 30 บาท นะครับ แต่ผมยังไม่มีเข็มขัดนะ แต่ซื้อ ผมไปเจอไรวอชพอดีเลยไปซื้อมานะครับ นี่เลย ตอนเปิดเป็นยังไงวะเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า กดแชร์หรือเปล่า ไม่ติดนะ กดตรงนี้ก็ไม่ติด ลองไป เล่น ไรวอชกันเนี่ยแบบ นี่ป่ะ ก็ไม่ติด เดี๋ยว ผมลองทีละอันนะ อันไหนติดมั่งหรือไม่ติดมั่งนะครับ อันนี้ติด อันนี้ติด ลองกดตรงนี้ดิ นี่มีเสียง แต่มันหมุนตรงหน้าปัดนี้ไม่ได้นะ แต่มันเป็นของแท้อะ มันมีอยู่2รุ่นอะ หมุนหน้าปัดได้กับหมุนหน้าปัดไม่ได้อะนะครับ อันนี้เสียงของแท้นะ ถ้าไม่ใช่ของแท้มันไม่มีเสียงแบบนี้นะครับ ถ้าของแท้ มันจะไม่มีเสียงแบบนี้เลยนะครับ อันที่4เนี่ยเสียงจะไม่เหมือนแล้วนะครับ ไม่เหมือนอันเมื่อกี้นี่แหละ ไอ้นี่เหมือนคล้ายๆเหมือน Mask Rider Ex-Aid เลยนะครับ เหมือน Mask Rider Ex-Aid เลยนะครับ นี่เลย ไปอันที่สาม อันที่สามมันเกาะไม่ติดเหมือนกันนะ หรือว่าไม่มีฐานนะครับ เดี๋ยวผมลองไปหาซื้อฐานมาเล่นดูนะ อาจจะไม่มีฐานก็ได้นะครับสามอันเนี้ย สามอันเนี้ยอาจจะไม่มีฐานก็ได้ เดี๋ยวผมไปหาซื้อฐานมาใส่นะครับ ถ้าผมได้เข็มขัด GO มานะครับ เดี๋ยวผมเอามารีวิวนะ ถ้าได้เข็มขัด GO มานะครับ ผมก็ยังหาอยู่เข็มขัด GO นะครับ แต่ผมไม่ค่อยมีไฟเก็บ ไม่มีกำลังใจเก็บลายอื่นเลยนะครับ อาจจะเก็บนะ ถ้า อยากจะเก็บอีก อาจจะเก็บก็ได้นะครับ อาจจะเก็บก็ได้ ถ้ามีกำลังใจอีกนะครับ นี่เลย มาดูอะไรวะอันนี้นะ Mask Rider อะไรวะ Ghost Mask Rider Ghost อันนี้เหมือนใน X ใช่เปล่าไม่รู้นะเนี่ยนะครับสองอันนี้ในเรื่อง X หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยได้ดู Mask Rider เท่าไหร่นะครับ นี่ Mask Rider อะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ไอ้นี่ก็ Mask Rider ก็อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ผมรู้จัก Mask Rider Ghost เคยดู Ghost อยู่นะครับ เคยดู Ghost อยู่ นี่เลยนะครับ ถ้าผมเจอเข็มขัด GO นะ เดี๋ยวผมอาจจะซื้อมารีวิวก็ได้นะครับ นี่เลย นานๆจะรีวิวของเล่นแนวลายอื่นบ้างนะครับ นานๆทีนะครับ นี่เลย ซื้อมา5อันในโกดังญี่ปุ่นนะ โกดังมือสองนะครับ โกดังมือสองมีขายนะครับ ลองไปหาซื้อดู บางที่จะขายไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ก็ขายไม่เหมือนกัน บางที่ก็39มั่ง40มั่ง บางร้านก็ขาย30อะนะครับ บางร้านก็ขาย30ลองไปหาซื้อดูได้นะครับ ถ้าใคร ไปโกดังมือสองอะลองไปหาซื้อได้นะครับ นี่เลย ถ้ามีของเล่นมาใหม่ๆผมอาจจะซื้อมารีวิวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับ อย่างนั้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย